วัสดีค่ะ
อือหือ
รัตนบุรี เมืองพ่อศรีนครเต่า พระเจ้าใหญ่วัดเหนือ งามเหลือพระโพธิ์ศรีธาตุใสสะอาดห้วยแก้ว เลิศแพรวผ้าไหม ขนมจีนถูกใจ บุญบั้งไฟตะการตา ชาวประชาน้ำใจงาม กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงเพชรดาวบุญรันตำแหน่งประธานบริษัทค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญาพัฒน์พ่วงสันเทียตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการเงินค่ะ
กับผมเด็กชายธนภูมิคุ้มสุขตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายครับ
และดิฉันเด็กหญิงจารุชยานาสมบูรณ์ตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายผลิตค่ะ
เออก็ทำให้บริษัทที่โรงเรียนอื่นดูนะ
บริษัทสร้างการดีโรงเรียนบ้านหนองกาประชารัฐพิทยามีกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี เช่นกิจกรรมสองมือสองคัดแยกของหายได้คืนจิตอาสาช่วยงานชุมชนและอื่นค่ะ ค่ะ และในวันนี้เราได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัทสร้างการดีที่เราทำมาอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่อง จากเศษวัสดุธรรมชาติมาเป็นเศษผ้าไหมเพราะเศษผ้าไหมมีความสวยงาม และเป็นหนึ่งในคำขวัญของอำเภอรัตนบุรีค่ะ ค่ะ จากการสำรวจความคิดเห็นตามแบบสกศูนย์หนึ่งพบว่าสิ่งที่สมาชิกในบริษัทอยากทำมากที่สุดคือผลิตภัณฑ์จากเศษผ้าไหมเราได้มีการประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากเศษผ้าไหมในรูปแบบต่างๆ เช่น หมวกสีจากเศษผ้าไหมที่คาดผมที่ติดผมแล้วเราก็ได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นต่างหูดอกแก้วจากเศษผ้าไหม และเข็มกลัดดอกไม้จากเศษผ้าไหมค่ะ
โอ้โหของเล่นธรรมชาตินี่นะ
บริษัทสร้างการดีของเรา มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการ คือเพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมของบริษัทสร้างการดี มีทักษะการบริหารจัดการ มีเจตคติ และมีการจัดกิจกรรมของบริษัทสร้างการดีมีคุณลักษณะห้า
เยี่ยมมากเลยชอบมากเลย
ประการของโรงเรียนสุจริตคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว
เก็บให้มันได้หมดจะได้ไปทำให้โรงเรียนอื่นดู
ในปีนี้บริษัทสร้างการดีของเราเป็นอย่างไรบ้างคะคุณธนภูมิ
ในปีนี้นะครับบริษัทสร้างการดีของเราได้มีการออกแบบผลิตภัณฑ์จากเศษผ้าไหมเป็นรูปแบบต่างๆเช่นเข็มกลัด กิ๊บกุญแจที่คาดผมยางรัดผมต่างหูมุ้งเงินผ้าประโยชน์ใช้สวยสวยงามประดิษฐ์ง่ายใช้เวลาน้อย เพื่อให้นักเรียนผลิตสินค้าได้มากขึ้นคร
นัอกจากทางบริษัทสร้างการดีของเราจะผลิตสินค้าเองแล้วนะคะ
บ
เรายังมีการขยายเครือข่ายลงสู่ชุมชนคือกลุ่มแม่บ้านหนองระฆังกลุ่มแม่บ้านหนองกาและล่าสุดคือกลุ่มแม่บ้านบ้านจ้อจนสามารถทำเป็นอาชีพเสริมในชุมชนได้ ขั้นตอนการดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้างคะคุณจารุพิทยา
ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมของบริษัทสร้างการดีเริ่มจากแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ประชุมวางแผนและดำเนินกิจกรรมตามขั้นตอนบริษัทสร้างการดี ตามแบบสกศูนย์หนึ่งถึงสกหนึ่งสามค่ะดำเนินการสอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต นักเรียนศึกษาและสำรวจความต้องการสินค้าในท้องตลาดเพื่อวางแผนออกแบบคิดต้นทุนราคาและการจำหน่ายในท้องตลาดต่อไปค่ะ
ในอนาคตเราอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรา และบริษัทสร้างการดีให้เกิดความยั่งยืนจากรุ่นสู่รุ่นปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตครับ
ค่ะเมื่อสิ้นสุดโครงการบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านหนองกาประชาพิทยามีการจัดสรรเงินตามระเบียบของบริษัท ดังนี้ค่ะ หนึ่งคืนทุนให้สมาชิกจำนวน
หนึ่ง
สามสิบคนคนละสิบบาทจำนวน สามร้อย บาท สองคืนทุนให้งบประมาณโครงการจำนวน
สอง
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
สาม
สาม การจัดสรรผลกำไรมีดังนี้ค่ะ หนึ่งจ่ายโบนัสคณะกรรมการร้อยละยี่สิบ
หนึ่ง
สองสะสมเงินทุนสำรองร้อยละสิบ
สอง สาม
สามปันผลร้อยละยี่สิบ
สี
สี่ ช่วยสาธารณประโยชน์ร้อยละห้าสิบ
่
เช่นซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำโรงเรียน ซื้อนมผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่อุปกรณ์จำเป็นสำหรับผู้ป่วยติดเตียงและทำบุญในโอกาสต่างๆค่ะ เราจำหน่ายสินค้าในช่องทางไหนบ้างคะคุณกัญญาคะ
ช่องทางในการจำหน่ายสินค้ามีหลายช่องทางค่ะได้แก่
หนึ่ง
หนึ่ง ตลาดนัดคลองถมหน้าวัดกลางอำเภอธนบุรี สองหน้าเพจเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านหนองกาประชาวิทยา
สอง
สาม
สาม
งานจัดแสดงนิทรรศการต่างๆ รวมไปถึงคณะผู้ที่มาศึกษาดูงานที่โรงเรียนของเราค่ะ
และผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ยังได้เป็นที่ของฝากของที่ระลึกให้กับประเทศกัมพูชาอีกด้วยค่ะ คือหมวกจิ๋วจากเศษผ้าไหมและกิ๊บติดผมจากเศษผ้าไหมค่ะ ค่ะ และในเดี๋ยวพวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่เอกลักษณ์ของดีในจังหวัดสุรินทร์นั่นคือผ้าไหมเพราะผ้าไหมสามารถนำไปประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายแบบค่ะ บริษัทสร้างการดี
บริษัทสร้างการดี
วิถีความดีที่ยั่งยืน พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากท่านคณะกรรมการมีข้อชี้แนะ พวกเราขอน้อมรับด้วยความยินดียิ่งค่ะ ขอบคุณ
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 ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ฉัน
ได้ครบได้ครบสี่นาทีกว่า เยี่ยมปสี่